สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึง เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคน นะครับ วันนี้ก็ตามที่ได้พูดไว้นะครับว่า ตัวเลขที่แตกต่างนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเลข 4 แอดจะหาตัวที่แตกต่างมาให้ ก็นำมาให้ดูนะครับสำหรับ เด่นบนเด่นล่างรอคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เอาสูตร 10 หน่วยปักหลักมาให้ดูกันก่อน สูตรแตกต่างเนาะ แตกต่างยังไงมาดูกัน สูตรนะครับหลัก 10 4 ตัวหลักหน่วย 4 ตัวนะ เดินก็ประมาณสัก 29 30 งวดนี้นะ จะมาไหมจับคู่ชุดไว้ตรงนี้ 4 4 16 16 ชุดตรงๆ จับไว้ตรงนี้นะ ใครไม่ทันเดี๋ยวหยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอา สูตรหลัก 10 ก็จะได้ 8 9 2 6 หลักหน่วย 7 0 1 2 นะครับจับคู่ชุด ก็ได้ 16 ชุดตรงๆ ทีนี้แอดก็จะใช้แต้ม 2 ตัวบน 2 สูตรนะ2 ตัวบน 2 สูตร แต้มก็จะเป็นตัวเลขสีดำนี้ แต้มสูตรแรกได้ 4 6 8 9 0 เป็นสูตร แรกที่นำเสนอไปในคลิปที่แล้ว สูตรที่ 2 4 ตัวนะ 6 8 2 3 ชนที่แต้ม 6 กับแต้ม 8ถ้าแต้ม 6 กับแต้ม 8 จับชุดไว้ตรงนี้ก็จะเป็น แต้ม 6 กับ 0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 9 7 8 8 ประมาณนี้ แต้ม 8 ก็ 0 8 1 7 2 6 3 5 4 4 9 9 ก็กลับด้วยนะอันนี้จำไว้ไม่ได้กลับบางตัวก็ไม่ได้กลับ ทีนี้ ถ้าใช้แต้มไปตัด ในชุด 2 ตัวบนนะ ก็จะเหลืออยู่แค่ 4 ชุด แต้ม 6 ก็เป็น 60แล้วก็ 97 อันนี้คือตรงๆนะอันนี้คือแต้ม 6 แต้ม 8 ก็ 62 กับ 80 นะ น่าสนใจนะครับ คือชุดเนี้ย ความแตกต่างก็คือไม่มีเลข 4 นะครับถ้าใครไม่ชอบเลข 4 ใน งวดที่จะถึงนี้นะ16 สิงหาคมนะครับ แอดก็หาชุดแตกต่างมาให้นะเผื่อใครไม่ชอบเลข 4 เนาะ ลองดูนะครับลองดู ทีนี้ ถ้า สูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยระยะยาวเราล่ะจะชนชุดไหนมาดูกัน ในคลิปก่อนนี้ใช้สูตรนี้ ให้ดูในสูตรนี้ ระยะยาว2สูตร110หน่วยชนกันอย่างละ2สูตร มาดูตรงนี้ ที่เราใช้แต้มของเก่า ที่ได้2 4 6 4 5 4เนี่ย เราคิดว่า4จะไม่มาเราหาตัวแตกต่างในนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเลข62ชุดเดียวเลย นะ นี่ มาเทียบกับสูตรนี้62ชุดเดียว เพราะว่า ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ มันไม่มี จะเห็นได้ว่าหลัก10 2 3 5 6 9จะชนอยู่ที่9กับ6หลัก10 9กับ6นะดูดีๆ หลัก10 9กับ6มาดูหลักหน่วย หลักหน่วย2 3 4 8 2 3 4 8 9 2 3 4 8 9ก็จะมี ชนแค่เลข2ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นก็คือ92กับ62นะ ตัวที่เด่นก็คือ92กับ62 62ตัวนี้แล้วก็92ตัวนี้ ตัวที่ชน สูตร เท่ากับว่าชนหลัก10 3สูตรหลักหน่วย3สูตรนะ ก็จะได้ตัวเลข2ชุด62กับ92แต่ทีนี้92เนี่ย เขาไม่ได้เข้าแต้ม แต้ม2ตัวบนไม่มี ถ้าใครชอบก็กันไว้ก็ได้นะ ถ้าแต้ม สูตรแต้มพลาดก็มา92ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะหงายท้องเอา92ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวนี้ สมมุติว่า แต้มสูตรแต้มเขาพลาดนะครับสูตรแต้มพลาด เพราะว่าเป็นแต้มหนึ่งนะ92นี่แต้มหนึ่ง แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลไม่พลาดเลยนะครับ ทั้งแต้มทั้งสูตร หลัก10 3สูตรหลักหน่วย3สูตรตัวที่เด่นที่สุดก็คือ62นี่แหละ นี่ ตัว ก็หมดแหละ62นี่แหละน่าสนใจนะปักหลักตรงๆเลย62ทีนี้ ถ้าจะใช้3ตัวบน ใช้หลักร้อยทั้ง4ทั้ง5ตัวเลยก็จะเป็น1 6 2 3 6 2 4 6 2 6 6 2 ก็8 6 2นะใครชอบตัวไหนลองไปใช้งานดูนะ หลักร้อยนะครับ ส่วนตัวแอด ชอบเลข3 3กับ8เนี่ย จะเป็นตัวไหน ชอบ3กับ8นะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็ สรุป3ตัวบนของเราเนี่ย2ตัวบนของเรา สรุปให้แล้วนะ ตัวที่แตกต่างตัวที่ ชนเยอะเข้าแต้มถ้าสูตรไม่หลุด6 2นะครับ ก็ประมาณนี้ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ